พี่น้อง
คืออันนี้นั่งแบบอย่างเงี้ย
ไข่บ่ไหวแล้ว
อ้อนวอนมากเลยทำไมเธอเปิดราคานี่คือแก้วบอกนะอันนี้แก้วบอกเลยว่า ไม่ได้มีการนัดหมายแต่แรกถามว่าจะขายราคาไหนกูก็ว่าเออเอ้ยหนูก็บอกว่าเอ้ยขอแบบร้อยเก้าสิบเลย
ขอตะกร้า Soe หน่อยเพิ่น
นะคะ
บริเตรียมมาพี่น้อง เดี๋ยวมือหนาเตรียมให้
เตรียมมาไหม เอาไหม
เบลลองโทรหาน้องสิ
ดึงได้นะคะไม่ต้อง
เดี๋ยวนะคะ
นะคะ
รอแคบหมูรอบนี้เลยรอบนี้เลย แคบหมูไม่มีสิใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเพราะตอนนี้ส่งไม่ทัน
โทรหาทีมงานอะว่ายังไงอะ
ส่งมาทันพี่น้อง
อันอันเก่าอันกระ
แล้วก็จัด flash sale ให้
ปุกหน่อยก็เป็นเบิร์ดอยู่ส่งมาในพ่อ
เหม็นอับมันเหม็นอับ
ฮะ
มันเป็นอับดิ
อ่ะใครกดแล้วบ้างคะพี่พี่ๆค่ะกดแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าเกิดกดแล้วใช่ไหมคะหนูขอแบบห้าดาวให้ด้วยนะคะขอรีวิวห้าดาวให้หนูด้วยนะคะถ้าเกิดสินค้าถูกใจถ้าเกิดสินค้าแบบว่า
อยู่ไหนจ๊ะ
อะไรยังไงอย่างเงี้ยแบบชำรุดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือสามารถทักหา ฝ่าย support ได้เลยนะคะ
คือใครบอกว่ามีปัญหาเรื่องกลิ่นปาก ปากเขาเนี่ยพี่น้องนี่ลมหายใจเขาออกจากออกจากเหงือกเนาะ
มื่อนี้คือมีมีแพ้ผู้ใหญ่บ้าน
ปากเรามันมันจะมีเหงื่อมีอะไรเนี่ยคือเหงื่อมันจะเหม็นเราแปรงแล้วพอเราใช้ฟินเดนนี่ ปากเรามันจะสะอาดหอม แล้วที่สำคัญนะครับพี่น้องฟันเขามันจะสว่างขึ้น
มาเดี๋ยวทำให้ค่ะใช่ค่ะนี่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 
เออเออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
นี่อ่านี่นะคะแล้วก็เปิด ฟันสวยแน่นอน
อืม
เพราะหนูก็ใช้ค่ะพี่ขาหนูก็ใช้นะคะ
อืม
อ่ะนะคะอ่ะใครทันบ้างใครกดได้ราคาเท่าไหร่บ้างแต่ว่าเผื่อมีคูปองนะบางเอ่อบางท่านนะคะที่เป็นแบบเอ่อ ลูกค้าใหม่ที่เคยซื้อครั้งแรกเนี้ยก็จะได้ราคาที่ถูกเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะแต่ละคนคูปองคูปองจะมีไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าแต่ยังไงอย่างนั้นอ่ะหนูก็คือจัดโปรให้แล้วหลอดหนึ่งอ่ะร้อยเก้าสิบบาทหลอดหนึ่งอ่ะร้อยเก้าสิบบาทสองหลอดสามสี่เก้าพี่กดเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูกลัวเดี๋ยวแบบเขาจะปิดไลฟ์
ได้สองเปล่า
นะคะ
โอเค
นะคะก็เพราะฉะนั้นพี่พี่ก็จวด
บี เคเยอะมาก
คนจัด
จ้า
เลย
คนจัดฟันใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ
พี่ต้องใช้เด้เนาะ
ใช้ได้ยิ่งยิ่งพี่อ่ะจัดฟันอ่ะ
คนจัดฟันยิ่งแบบมีกลิ่น
ใช่ค่ะยิ่งถ้าเกิดพี่แบบว่าจัดฟันหรือว่าอะไรเงี้ยหนูบอกเลยว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์นะคะเพราะว่า
กดแล้วค่ะสองหลอด
ผมไม่ก็ผมไม่ขายแล้วผมไม่ใช่ผมแก้มอะไรทุกวัน
เขาแบบ
ผมชอบผมชอบเป็นคนขายละ
กดแล้วค่ะสองหลอดมีแต่คนเอาสองหลอดเยอะเลย
อ่านะคะขอบคุณค่ะ
คู่จิ้นแห่งปีอยากได้ยาสีฟัน
ขอบคุณมากค่ะ
อยากได้ยาสีฟันกดที่ตะกร้าเลยนะคะ กดที่ตะกร้าเลย
กดที่ตะกร้าได้เลยกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
เหมาะสมกันมากทุกคน
วันนี้เดิมเรารวมอยู่ตรงนี้แล้ว BK ว่าสัน
บัสแสดงว่ามาจากด้อม BK กันเหรอคะเนี่ย
บี เคคืออะไรคะ
บี เคเขามีด้อมกันแล้วเหรอเขามีถึงขั้นมีด้อมมีด้อมแล้วเหรอ
ใช่
โอ้
เป็นยังไงอะ
ใช้ดีมากปากสะอาดค่ะ
อ่ะมามาพี่น้องมาหนึ่งหลอดหนึ่งหลอด หนึ่งหลอดร้อยเก้าสิบบาทนี่
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ใช่ค่ะร้อยเก้าสิบฟังไม่ผิดค่ะ
บาทร้อยเก้าสิบบาทมา
หอมมาก
จากสองร้อยห้าสิบเฉพาะไลฟ์สดนี้
เฉพาะไลฟ์สดนี้นะคะเท่านั้น
อย่าลืมกดยืนยันเด้ออย่าลืมกดยืนยันชำระเงินเด้อ
ใช่ใช่ต้อง ออกไปทุกคนออกไปชำระเงินก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูใหม่ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ราคานี้
นั่นแหละค่ะเพราะว่า ใช่ เพราะฉะนั้นให้กดแล้วก็ชำระเงินได้เลยค่ะ
อยู่ต่างประเทศกดสั่งยังไงคะ
ไม่ได้ครับ ต่างประเทศมันสั่งไม่ได้ ให้สั่งคนไทยก็ปวดหัวนะครับตอนนี้ราคาลดลดราคาเกิน จ้าอย่างมาลดราคาของเขา
คือโปรเนี้ยขอขออ่าลูกค้าที่อยู่ในไทยก่อนนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าที่ต่างประเทศเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวหนูแบบว่าจะมาจัดโปรให้ใหม่นะคะ คุณพี่ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าวันเนี้ยสินค้าเราอ่ะมีน้อยนะคะ มีน้อยมากๆเลยนะคะ แต่หนูมาจัดโปรให้แล้วเหลือร้อยเก้าสิบบาทโคตรถูกเลยอ่ะนะคะแล้วสองแต่ว่าถ้าเกิดหนูแนะนำนะ หนูแนะนำนะคะว่าเหลือสองหลอดนะคะสามสี่เก้าเท่านั้นนะคะสามสี่เก้าพี่กดสองหลอดไปเลยคุ้มกว่า
ครับ
คุ้มกว่านะคะ แล้วก็คือสามารถใช้ได้นานด้วยนะคะ
อืม
รับรองว่าเป๊ะปังนะคะ
เก็บไปทางได้ไหมคะ
เก็บปลายทางได้ไหมคะเก็บได้ค่ะ
เก็บปลายทางได้จ้ะพี่ขาเก็บปลายทางได้อ่าคุณพี่กดใส่ตะกร้าใช่ไหมแล้วพี่ก็กดแบบกรอกที่อยู่แล้วพี่ก็ติ้งก็ส่งถึงหน้าบ้าน
ครับ
ติงอู้
เลยนะคะนะ
แต่ว่ารับรับรับสายด้วยนะคะเก็บปลายทางก็คือรับสายด้วยนะ
ใช่นะคะรับสายด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราแบบว่าอ่าไม่ได้ชอบรับโทรศัพท์เลยเงี้ยหนูแนะนำให้โอน
ไม่ชอบเราเลย แต่เขาบ้างไงฮะ
ใช่ถ้าถ้าไม่ชอบรับโทรศัพท์ก็แนะนำให้แบบชำระทันทีเลย
ไม่หมายถึงว่าแบบ โอนเลยชำระเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
คือหลอดพี่น้องใส่หลอดหนึ่งพี่น้องสีหูแล้วมันเป็นยังไงในระหว่างนี้ขอรีวิวไปขอรีวิวไปด้วยขอรีวิวท่านพี่น้อง ในระหว่างนี้ขอรีวิวด้วยนะครับ
อ่ะอยากอ่านรีวิวค่ะราคาวันนี้ลดแรงมาก
อยากอ่านรีวิวอยากอ่านรีวิวเอาใครเคยใช้แล้ว ไม่เอาหน้าม้าไม่เอาอะไรเอาของจริง
ไม่เอาหน้าม้าขอของแท้ของจริง
ใช่
ขอของแถมลูกค้าลูกค้าขอของที่ใช้จริงอ่ะพี่น้อง
เท่านั้น
บอสลูกแก้วขายเก่งมาก
เราเรา เราขายหรือว่าทำสินค้าให้กับลูกค้าทุกคนใช้น่ะหนูบอกเลยว่าไม่มีหน้าม้าคนที่รีวิวให้คือคนที่ใช้จริงเท่านั้นนะคะ นั่นแหละแล้วหลอดนึงอ่ะหลอดบาเริ่มเลย
อันนี้ ฟินเดนก็คือมาจากชื่อผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ค่ะ
เป็นแบรนด์ผมเองเลยแต่ว่าตอนนี้คือเพิ่นบอกคือยังแบบแบรนด์เพิ่นแล้วแล้วก็จัดปูเองแล้ว
จะปูอีกแล้วเขาบอกว่าคุณลูกแก้วขายเก่งมาก พูดเก่งกว่าบอสว่างั้นเอา
วันนี้ไม่ไม่ได้ให้พูดเพราะว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนว่าทำไมจัดโปรแบบ
โปรแม่ผู้ใหญ่เหรอคะวันนี้
ทำไมจัดโปรแรงจังเลยอะไรอย่างนี้
แม่ผู้ใหญ่บ้านเหรอคะโอ้ อะไรเนี่ย
ใช้เป็นไงบ้างครับอ่าเม้นมาเลยเม้นมาเลย
เม้นมาเลยค่ะทุกคนค่ะ
แปรงสะอาดปากสดชื่นค่ะ
หอม
สั่งซื้อแล้วค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
อ่
ขอบคุณค่ะคุณ
ลองแล้วไม่
า
พี่ค่ะ
ผิดหวังค่ะ
เป็นกลิ่นสมุนไพรสมุนไพรมีเจ็ดช่นิดตัวนี้บอกเลยหลายแห้งพี่น้องหอมเนี่ย
นะคะ ใช หอมแล้วก็หลอดมาเริ่มด้วย
ถ้าแปรงแล้วมันจะรู้สึกปากสะอาดมากนะครับพี่น้องแปรงแล้วรู้สึกปากสะอาดเดี๋ยวเขาเนี่ยบีบเบิ้งเนอะไอ้เบิ้งหน่อยสีอยากมัน
นะคะ มาเดี๋ยวขอบีบได้ไหมคะ
ได้ครับ
เอาสีขาวดีกว่าเออ
เอาสีขาวเนาะ
จะได้มองเห็น
บีบให้เป็นเบิ้งเลย
นี่ค่ะพี่พี่ค่ะนี่นะคะเดี๋ยวหนูจะบีบให้นะคะ
ชื่อให้ดูเนื้อสีเลยว่าเป็นดูสีก็ตามคอนเซปต์สีฟ้าสีมงคล
นี่ ใช่สีฟ้าแป๊บหนึ่งนะคะบีบให้หนูหน่อยค่ะไปบีบให้หน่อยค่ะ
มาเดี๋ยวพี่บีบให้หนูเองโอ้ยมาหนูมาพี่บีบให้หนูเองตอนนี้คือได้เยอะมากเลยดิ
สีสวยมากสีสวยจริง
ป้าสีสวยมาก
โอ้
อุ้ยหอมมากกลิ่นสดชื่นมาก
เกือบถึงด่า
กลิ่นสดชื่นมากค่ะ
ว่าคนกูเลยเสียเสียเอา
สั่ง สั่งซื้อแล้วค่ะ
มันเบิร์ดกลับไปกิน
ขอบคุณนะคะคุณพี่ขา
ป้าเดี๋ยวนะทุกคนคนเคาะหัวใจเจ็ดแสนเลยเหรอ
ใช่จะล้านแล้ว
ใช่
ป้าดแปรง
ค่ะ
ขอหัวใจ
สะอาดปากสดชื่นค่ะ
ขอให้ขอหัวใจให้หนูแล้วอย่าลืมสั่งซื้อหนูด้วยนะ
แต่ขอเคาะกับเจนหนึ่งแล้วค่ะนี่
เขาบอกว่าบีบเป็นรูปหัวใจอ๋อไม่ทันแล้วค่ะ
คะ
อันนี้เหมือนยา
ได้นะคะรีวิวใหม่
ใช้เยอะ
กันยุง
อีจ้า
ได้นะฮะ
ตอนนี้เหมือนยากันยุงค่ะตอนนี้
ก็ได้
ๆทุกคนอันนี้ไม่เหมือนหัวใจแล้วเป็นยากันยุงแล้วตอนนี้เนี่ย
คือได้เยอะมากนะเนี่ยแปลงเป็นเดือนแล้วเนี่ย
หนูใช่เพราะว่าใช้ปริมาณที่แบบไม่ต้องเยอะมาก
ฟันลื่น
แปลงเป็น
นะคะ
ฟันขาว
เดือน
ใช่เพราะว่าแบบ
ไม่มีกลิ่นปากสะอาดอ่า
นี่
มันมันทำหัวจะได้อยู่เนี่ย
ทำยังไงคะ
เอาต้องเอาไปแปรงที่บ้านเราห้าเนี่ยแบบโอ้
เดี๋ยวอันนี้ก่อนเราค่อยทำแหม
อืม
มันได้บ่
ดูเขาตั้งใจเนาะเหมือนแต่งหน้าเค้กเลย
ได้บ่ฮะ
ฟันลื่นฟันขาวไม่มีกลิ่นปากสะอาดค่ะ
มันเป็นหัวใจบ่
อันนี้หัวใจไหมคะทุกคนค่ะอันนี้มันหัวใจอะไรนี่
อะไรเนี่
อะไรเนี่ย
ย
โอ้
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
โอ้
อะไรเนี่ย
โอ้เว้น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 
สั่งซื้อแล้วค่ะสองหลอด
อ่ะ ทุกคนดู
หัวใจโอ
หัวใจไหมอันนี้เห็นไหมนะคะยาสีฟันหัวใจนะคะนั่นแหละคืออะไรคือใช้ใจทำ
้ย อีกฉีดครับ
พี่กดได้เลยนะคะใช้ใจทำแน่นอนนะคะจะได้คุณภาพที่เป๊ะปังเนาะเอ้าทำไมนั่งเงียบเลยคะวันนี้
ผมอ่านคอมเมนต์ครับอ่านคอมเมนต์
เอา เห็นเหรอคะ
มันมันพยายามมันเล็งอยู่ว่ามันเพิ่นบอกอย่างมันมันอ่านบ่ทันเลยคอมเมนต์หลายแฮง
ใช่ใช้ใจทำเนี่ยมีคนทำให้ใช้ใจทำเนี่ยค่ะเพราะว่าสินค้าจะได้ออกมาดีไง
เอาโซเอง
นะคะ
เอาคนคน
คนอยากได้โซเอใช่ไหม
ไอ้นี่เรื่อยๆเลยอ่ะ
ใช่เรื่อย
กด
นะคะ
โซเอมันนี่ปกติขายเท่าไหร่โซเอนี่เป็น cushion ผมเป็นพรีเซนเตอร์เอง
ใช
อื่ม
นี่อ่ะขึ้นขึ้นให้แล้วค่ะ
ส่วนตัวนี้ส่วนตัวนี้หนูขอหนูอีกแล้ว
หนู
ได้เดี๋ยวพี่เอาให้หนูเองผมวันนี้หนูจะเอากี่หลอด
ทำไมมันมีลดสิบบาทนะยังไงนี่
วันหนูจะเอากี่หลอดพี่จะเอาให้หนูจะเอากี่หลอด
หนูหนูเอานี่แหละค่ะนั่นแหละในจานนั่นแหละ
โอเคเอาหนูมา
โอ้ยในจานว่างั้น
ในจานมันแปลงไม่ได้แล้วค่ะมันมันห่วยแล้ว
ยาสีฟันหวานคักเด้อมือนี่เออยาสีฟันหวานบอก
เออ
มา
รสหวานเหรอ
หวังก็จะได้
อันนี้คืออะไร
เบลๆเนาะให้เบลๆเนาะ
ได้ได้แบลแบลค่ะ
อันนี้คือตลับละเท่าไหร่นะครับ
ขึ้นให้แล้วค่ะ
ปกติเราขายเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ได้ราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาท
ทำไมถูกจังเลยอ่ะ
มีมีน่าจะมีน่าจะมีส่วนลดใน
อันนี้ใครเปิด
นั้นไม่ไม่รู้ว่าใครเปิดแต่ว่าตอนนี้ได้ราคา
TikTok ไม่ตะกร้าตะกร้าน่าจะลดอีก
น้องแอร์เหรอ น้องแอร์แกเปิดราคาอะไรเนี่ย
ใช่ใช่
ลดสิบบาท
พี่
เออใช่
ไม่
อันนี้เป็น cushion
มันจากสามห้าเก้าไง
จากสามห้าเก้า
เห็นหน้าเห็นหน้า
ใช่ไหม
เห็นหน้าคุณแก้วขาวๆอย่างนี้ดิ้งๆคือใช้ cushion ตัวนี้เลยนะครับพี่น้องอันนี้คือตบแบบยางดีเลยเป็นกันแดด cushion โซเอให้ดูสีเป็นสีฟ้าเหมือนกันเห็นไหมเป็นเป็นเป็นอันนี้เดี๋ยวมาหลังเป็นภูคู่เนาะตบหน้าพร้อมแปรงฟัน่เนาะ
นี่ ใช ใช่
ได้
เออเลิศเลิศไหลหน้าไหลหน้าไหลหน้าตัวผู้พร้อมแปรงฟัน
อะไรนะ
เอ้า
แล้วจัดส่งไงวะ
เออเออแล้ว
แล้วจะส่งยังไงวะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เออ
เบอร์สามเป็นเบอร์สาม
เนี่ย อันนี้ cushion นะครับพี่น้อง